โอเค กลับมาเรียบร้อย แต่เราไม่ได้เจอกาเลนนี่บอกเลย นานมาก ทางนั้นเป็นมัตเตยีป่า มัตเตยีนี่ปรับให้ขึ้นด้วยนะ แพทเนี้ย หกจุดศูนย์ หกจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย มัตเตยีเนี่ย ปรับให้เก่งขึ้นนิดนึง ไอ้ skill สาม skill ไอ้ดาบมันอะ ทู damage อะ กับ skill หนึ่งเหรอ
So I go.
ตอนนี้เล่น Shen ป่า เขามีวัวเราอีกไนท์มาด้วย แต่เราก็ดีตรงที่ มีจันน่าที่คอยผลักออกอยู่เหมือนกัน
Tread carefully.
เขามีวัวเขาอาจจะเข้ามาหาเราหรือเปล่า มี ซี ซี ตัวเดียวเองมั้งทางนั้น การเลนไม่มี ซี ซี ดีก็ไม่มี ซี ซี ลูเซียนก็ไม่มี มีอาเซียที่ต้องรอเวลหกผลัก กับวัว แต่ทางเรานี่ ทางเรามีของพี่ทอน stun ได้ โซน่ามี slow อาลีมีจูบ แล้วก็นา skill หนึ่งมี slow แต่ตอนแปลงร่างก็ ซี ซี หนามาก ทุบ ตอนทุบก็ stun ไงตอนแปลงร่าง ulti ก็รวบ stun อัดกำแพงได้อะไรเงี้ย เนี่ยวัวเหมือนจะเข้ามา
There is no dispute.
นี่บอกเขาเลสก่อนเหรอ เหมือนรู้เลย
Our wills align.
เหมือนรู้ เหมือนรู้ ตามไปกัน เขาน่าจะไปเอาตรงนี้เราอะ
The shadows.
น่าจะเอาบูเราไปละ
Immediately.
ว้า มาตยีแก๊งบนครับ
Press on.
ต้องเอาเลสก่อน
Understood.
เมื่อกี้พี่รีบกด skill สองไปที่จริงต้องรอ เรามาเช็คดูครับว่า ข้างบนเขาบอกว่า no flash แล้ว อือหืออือหือไม่คุ้มแล้วมั้งเนี่ย ถ้าวัวยังไม่อีกไนนี่ตายเลยนะเนี่ย
Press on.
แฟดเข้ามาอีกไนตีเนี่ย
Forced equilibrium.
อ๋อฟาร์มง่ายดีครับ Shen ถือว่าไม่ยากมาก เดี๋ยวมาเก็บตุ๊กตุนตรงนี้ก่อน
Tread carefully.
เก็บตุ๊กตุนให้เพื่อนกัน มัตตยีน่าจะเก็บไปไหม มาดูตรงนี้ดีกว่า กลัวมันไม่ตายอ่ะ ต้องได้อันนั้นเลยอ่ะ เมื่อกี้ทอนแฟดนะครับ
Shadows.
ต้องทอนแล้วก็แฟด อย่างนั้นมันจะหนีได้ มัตตยีมาขโมยป่าเราตรงนี้ ไม่รู้ว่าขโมยตรงนี้ไปหรือเปล่า ยัง เอาออกไม่ได้ ติด เดินออกไม่ได้ อือหือ อ้อมมากัน วัวนี่รอเลย โอ้ย
Balanced steps.
ให้เวนฟาร์มกัน เดี๋ยวหวาดให้แล้วกัน โอเคเดี๋ยว เราไปออกของก่อนครับ อืม เอานี่เลยเหรอ นี่ก่อนไหม แล้วก็รองเท้า เดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นแท้งเลยนะครับ เอาไฟมาก่อนเอาไว้ burn ฟาร์มง่ายๆไปก่อน ถ้าเราออกของป่าตรงนี้มามันอาจจะฟาร์มยากกว่าหรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
So I go.
ก็เลยออกอันนี้มาแบบให้มันตีกระจายช่วยอะเพราะ Shen มันตีเป็นเป้าหมายเดี่ยวไง
I find the world.
เดินหาตัดวาดกัน ตรงนี้ไม่มีวาด อาเซียก็ไม่มีด้วย โอ้มีหกแล้ว
Tread carefully.
มันจะผลักอะดิ นั่นไง ไม่น่าปล่อยเลยพี่ ฮ่า พี่ว่าจะให้เขาไง
Our wills align.
ไม่น่าเลย ลูกนี้พี่น่าจะจัดเลยดีกว่า
From the shadows.
ไม่ปล่อยแล้วพี่รอบนี้บอกเลยอะ <laughs> ได้ก็ได้อะ
There is no dispute.
เพราะถ้าปล่อยแล้วมันจะพลาดเหมือนเมื่อกี้อะ แต่คนอื่นไม่รู้เขาคิดยังไงนะ แต่สำหรับพี่อะใครรัดได้ป่ารัดได้พี่ให้เขาหมดนะ พี่ไม่ว่าอะไรเลย อันนี้พี่ก็เกรงใจเขาอยู่เหมือนกัน ได้ไหม ถ้ามันได้มานี่รู้เลย
The shadows.
อาเซียเกือบตาย เมื่อกี้นี่ถ้าพี่ไม่ลังเลพี่จะว้าไปกับอาลีแล้วนะ
Will follow. Press on.
อาลีมาไหม โอเคเขาไม่หยุดวาร์ปเราก็ฟาร์มตรงนี้ก่อน
Our wills align.
ถ้าแถบระดับความยาก มี มาก มีมากมันยากหรือง่ายเหรอตัวนี้เหรอ มันอยู่ระดับกลางๆอะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายด้วยอะ ต้องถอนให้เป็นอะ skill สามให้เป็นอะครับ ถ้าเรา skill สามเป็นอะก็ไม่ยาก เขาเห็นเรา
Tread carefully.
เวลาทอนแฟดเราก็ทอนไปก่อนให้สักนิดนึงอะแล้วค่อยแฟดไปโดน ติดตัวเขาก็ได้ หรือจะไปพี่ชอบแฟดเข้าไป แบบทอนแล้วก็แฟดไปข้างหลังอะ เพลงอะไรเหรอ อันนี้พี่เปิดแรนดอมใน อะไร N เอ็น ซี เอส อะไรอะ ลอง search ใน Google เอ้ย YouTube ดิ YouTube อะครับ เอ็น ซี เอส หรือ เอ็น เอส ซี อะมันเป็น channel ของเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อะ เอ็น ซี เอส อะ
Understood.
น่าจะหวาดแถวนี้ไหม ทำไมพี่เห็นหวาดวะเนี่ยทำไมมันขึ้นหวาดโอ้นี่ไง
With honor.
อ๋อมีมาหวาดตรงนี้ด้วยเว้ย แกล้งแกล้งวางกันตอนนี้อีกยี่สิบ วิมีอันติเดี๋ยวเรารอไปช่วยเดี๋ยวลิงก์แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีพี่ เล่นอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เขาบวกไว้เขาบวกไว้ ตายว่ะตายว่ะกิ้งได้อีกรอบหนึ่งยิงแน่ อันติยีมใครมาเดี๋ยวอันติให้ อืม เมื่อกี้ว่าจะอันติเวทนะแต่ก็กลัวมาตยีมาซ้อนไงกลัวพลาดอะ ถึงฆ่าวัวได้ก็จริงอะแต่อาจจะไปตายสองอยู่ในป้อมอะ ถ้ามาตยีมา เพลงนี้เดี๋ยวลิงก์ให้ครับแป๊บหนึ่ง ฟาร์มก่อน คือ Shen มีข้อดีตรงที่ บวกเลนไหนแล้วก็กด ulti ไปเลนนั้นอะ ช่วงช่วงไม่ได้บวกแล้วฟาร์มไปก่อนอะ
Their answer is
น้องบอกว่าที่ระดับความยากมันเยอะๆนี่เล่นยากหรือง่าย เออ
Steps.
ตรง หน้าแชมป์เหรอ ที่มีแถบ เอ ดี และ A เลือด เอ พี ระดับความยากเหรอ พวกตัวที่เล่นยากๆมันจะเป็นตัวที่ ต้องได้เล็งนู่นเล็งนี่อะครับตัวที่ง่ายๆก็คือกดอันติไม่ต้องอันเล็งมากก็คือกดปั๊บไปโดนเป้าหมายเลยอะไรอย่างเงี้ย อืมเมื่อกี้มาสเตอร์ยีกด skill หนึ่งหลบ อย่างเซ็ง เมื่อกี้อลิสมาสวยแล้วนะแต่เมื่อกี้เราพลาดไปเองครับพลาดตรงที่
Our will.
แบบยังไงอะ มันมาสเตอร์ยีหลบพอดีอะ คือพลาดแบบน่าให้อภัยอยู่ไง
Force equilibrium.
ตีไปก่อนครับ มีจันหน้าใส่โล่ให้สบายอะ เสียเลือดน้อยมาก
Enforce equilibrium.
เวนี่อยู่คนเดียวก็สบายแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านพี่ต้องไปออกตัดบาทละ เวลเก้าละ
Press on.
มันมา <laughs> มันมากัน เดี๋ยวไปสมัยได้ไหมเนี่ย ไม่ทันอะ
The shadows.
ไม่ดีมั้ง ข้างล่างเดี๋ยวจะบวกกัน นั่นไง แต่พี่ต้องเตรียมอันติ โอ้เวนเล่นดีอ่ะ เวนแรงด้วย
Your
<laughs> เรายืนค้ำไว้กัน
Without steps.
เขา ออกมาแล้วกัน
Party.
อ้าวจันน่าโดน ลูเซียนคอมโบเดียวตายมั้งนะ จันน่าบอกสดไปหน่อย sorry เลย
I find many ways.
เอาเวนก็สดเหรอ มานาไม่มีนะเวน
Tread carefully.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แฟดพอดี
There is
ดีที่ เราถึงอะถ้าเมื่อกี้ไม่ถึงนี่งานเข้าเลยอะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เราตีโดนหรือ เกาะไฟของป่าทำงาน <laughs> ออกนี่ไหมซีซีลอสมาเลย แล้วก็ตัดบาด บาดม่วงสักอันนะ เงินเหลือไงเงินเหลือ ซีซีลอส เปลี่ยนเพลงดีกว่ามันทำไมตึ้ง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 อยู่อย่างเงี้ย ไม่มีทำนองเดิม
Press on.
อาลีนี่วิ่งหาเหยื่อแล้วครับ มีสแกนหวาดไหมอาลีทำไมไปยืนอย่างนั้นวะเนี่ย
With honor.
อือหือ
Shadows.
เฮ้ย โดนผลักหนี ไม่จะฆ่าลูเซียนนะเมื่อกี้เนี่ย
Balanced steps.
ได้ป้อมได้สบายนะฮะ
Live.
ปักซีซีรอไว้นี่แหละดันเลนกลางนี่แหละ มังกรอีกหนึ่งนาทีโอเค ออกซีซีลอสมาเราปักแล้วก็จะมีตัวมาดันวินเนียนให้เราฟรีอะ แล้วก็ถ้าเราอยู่ใกล้ป้อมเราก็วิ่งเร็วด้วยนะเนี่ยอยู่ใกล้ป้อมที่พังแล้วก็วิ่งเร็วนะ นั่นแหละ ฟาร์มตรงนี้กัน ตรงนี้ไม่มีวาด ตรงนี้มีไหม
I find what I'm worth.
ข้างบนโดน ข้างบนโดน โอ้ย นิดเดียว จะไปไหน อือหือ ไล่ยากชะมัดเลย ไล่ยากอะ
Shadows.
โดนดีดออกมา พี่ลงตอนไหนจบเกมนี้อะครับ
So on.
ไดอาน่าทำไมตีป้อมแรงอะครับตอนนี้เขาปรับให้สายเวทอะตีป้อมได้แรงทุกตัวแล้วนะ คือป้อมโดนพลังเวทอะ ตีธรรมดาแล้วติดเวทอะ
Press on.
เนี่ย กิ่งหนีไป
Equilibrium.
<laughs> เราวิ่งค้ำไม่เฉยอะ มังกรตัวนี้สีขาวนี่เป็นมังกรลมทำให้วิ่งเร็วอะ เมื่อไม่ได้โจมตีอยู่จะวิ่งเร็วขึ้น สิบห้าใช่ไหมสิบห้า
There is no
เอาแอ็กซิส <laughs> กดตีมาเอาแอ็กซิส ปักซีซีล้อต่อ ยิงเลย โอ้โหโคตรโหด โคตรโหด โคตรโหดโคตรโหด จะหน้าเล่นโคตรโหดอ่ะ
Liar.
คือจะหน้าซ้ำแบบเฮ้ย <laughs> ไม่มีอะไรทำ ง้อแจ่มเลยครับยิง ยิง สวยสวย อุตส่าห์โกงความตาย <laughs> ไปตายแบบง่ายๆอะไปตายวาร์ปตรงเขามีวาร์ป ตรงเขาแบบ ไปวาร์ปตรงที่เขามีวาร์ปเออ <laughs> พี่พูดมันสลับไปสลับมา
With balance.
ออกนี่เลย ไททานิกไฮด้า มันยิงอันนี้พี่แล้วเว้ย ยิงได้แล้วก็ปักไม้ได้ สามสิบกว่าวิมีอันติได้อยู่วะ โอ้นาไคอ่ะนาไคสวย ได้ไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย มาข้างหลังแหละ อ้าว ไม่โดน เอาดีไคดี ไคดี ไคเลย เออเออ เออเออ ได้แรมเพจแล้วก็จบ <laughs> ชัดดาว วัตตียีได้ชัดดาวเราตายตัวแรกฮะ เอาเปลี่ยนอันนี้ก่อน เก็บเงินเจ็ดร้อย ตอนนี้มีอันติแล้วถ้าบวกกันแล้วก็อันติไปช่วยได้ เดี๋ยวรอให้เขาบวกบวกกันเราก็ฟาร์มแถวบ้านนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็บวกกัน เราค่อยอันติไปช่วย ได้ไหมเนี่ยเจ็ดร้อยยังไม่ได้อีกร้อยหนึ่งเนี่ยบวกแล้ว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 ห้าวิ ห้าวิพวกห้าวิพวกอาลิใจเย็นสองวิ ใส่มาเลยเพื่อน อันติมาแล้ว อืมปักนี่ต่อ กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนค้ำ ปืดอ้าวไม่โดน งานเข้าไม่โดน <laughs> โดนการเล่นอันติตายครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยคือเขาหมด skill ไปแล้วไงเพื่อนเราก็ยิงฟรีอ่ะ โอเคเดี๋ยวออกเลือดเพิ่มอีก ออกเป็น นี่ดีกว่าไม่ทันหรอกจบแล้วออกออกไม่ได้แล้วเดี๋ยวจบละ น่าจะจบละ <laughs> โดนผลักหนีไปเลย โอเค จบได้ไหม ทันไหม อาเซียยืนนิ่งแล้วน่าจะยอมแล้วครับ โอเค เราอยู่บ้านเฉยๆดีไหม มันจบแล้วไงเราไม่รู้ว่าทำอะไร ทำอะไรดีวะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเราวิ่งเล่นเฉยอะ รอหน่อยรอหน่อยเพื่อน เพื่อนรอหน่อยเพื่อน รอหน่อย ไปไปวิ่งเร็วให้หมด แมว โอเค จี จี เกมนี้ เล่นสนุกดีฮะเพื่อนโหดเพื่อนโหดเพื่อนแบก <laughs> โอ้ ได้ Shen เอส ลบ mastery หก กรรมทางนั้นด่าการอาเซียบอกลบเกมทิ้งนะยีจริงๆยีเขาก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะแต่ตัวเราอะซีซีมันเยอะและยีอยู่ยากครับ หรือเขาเป็นเพราะเขาเลือกยีมาแต่ยีมันก็โกงนะถ้าทีมอยู่ได้คือถ้าการเรียนเปลี่ยนเป็นตัวที่ มีสตันมีอะไรที่แบบถ้าเล่นแอคโคอะถ้าการเล่นเล่นแอคโคโหดอะงานเข้าแน่นอน